สนับสนุนโดย นักเก็ตไก่ซัมเบเล่ นมตราหมี ยู เอช ที
สวัสดีครับ ข่าวนอกลู่มาแล้ววันนี้เริ่มต้นที่ปราจีนบุรี มาที่วัดใหม่ท่าพาณิชย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี เห็นภาพนี้คิดว่าฉลองสงกรานต์กันยังไม่เลิก ไม่ใช่สงกรานต์ครับ แต่เป็นงานฌาปนกิจศพ คุณธนัญชกรคำสุวรรณอายุ ห้าสิบแปด ปี เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลำไส้ ก่อนตายเธอบอกว่าขอให้จัดงานศพให้เธอแบบสนุกสนาน สวมเสื้อผ้าสีสันตามที่ชอบ ไม่ต้องสวมชุดดำ ญาติมิตรจึงจัดให้ตามความประสงค์ของผู้ตาย คุณธนพรสุขประเสริฐ พี่สาวของผู้ตายบอกว่า น้องสาวเป็นคนสนุกสนาน ชอบทำบุญ ขอให้จัดงานแบบนี้ ญาติญาติก็เลยทำตามความประสงค์ของผู้ตาย
แต่ก่อนที่จะไปนะเขาสั่งเสียไว้หมดแล้วว่าถ้ามีงานไม่ต้องเศร้าโศกให้แต่งชุดร่าเริงแล้วก็วันเผาให้จัดรำวงย้อนยุคเล่นสงกรานต์เลยเพราะว่าสงกรานต์ปกติเขาจะเล่นสงกรานต์ปีนี้ไม่ได้เล่นก็เลยสั่งไว้ว่าให้เล่นให้สนุกสนาน
รูปแบบงานศพที่จัดโดยคำสั่งของผู้ตาย นับวันจะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ น้องรุ่นต่อมาไปชัยนาท มาดูงานบวชของคนมีสตางค์ครับ เป็นเจ้าของท่าข้าว อยู่ที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาท บวชที่วัดกำแพง ดูขนาดของรถเครื่องเสียงและรถแห่ ก็ทราบว่างานนี้จัดใหญ่จริงๆ บรรดานางรำก็รำกันอย่างสนุก ผู้มาร่วมงานมีกว่า หนึ่งพัน คน ครึ่งหนึ่งไม่ได้เป็นญาติมิตรของเจ้าภาพหรือของนาค แต่มาร่วมอนุโมทนาบุญ และมาคอยรับเงินโปรยทาน เพราะทราบข่าวมาว่างานนี้มีเงินโปรยทานกว่า สองแสน บาท และหลังจากพระบวชมีการฉลองพระใหม่ แจกข้าวสารให้ชาวบ้าน สองพัน ถุง ถุงละ ห้า กิโล มาแล้วครับ เงินโปรยทาน กว่า สองแสน บาท ใช้รถตักขนมา พอได้เวลาทั้งนาคและพ่อแม่ก็ขึ้นไปยืนบนบุ้งกีรถตัก และโปรยเงินลงมา มีทั้งเหรียญและธนบัตร บางจังหวะ นาคใช้ปืนยิงธนบัตรให้คนที่อยู่ไกลๆได้มีโอกาสบ้าง งานนี้มีความสุขทั้งเจ้าภาพและแขกเรือ ฟังเสียงคุณแม่ครับ
อ๋อ ใหญ่ไงอยากจะให้ผู้คนมาโดยที่เราไม่ได้คิดอะไร แล้วแต่เขาจะศรัทธาว่าเขาจะให้ซองเราไม่ให้ซองเราเราไม่ได้ว่าเขาเลย อ๋อ จริงๆแล้วเรา ตั้งใจที่จะไม่รับแต่เราบางครั้งเราขาดศรัทธาก็ไม่ได้เนาะ
ไม่มีกินเลี้ยงแจกทานอย่างเดียว
ไม่ไม่ใช่ทานอย่างเดียวค่ะ
ลูกบวชคุณแม่หน้าตาอิ่มบุญทีเดียวครับ น้องลูกต่อมาล่องใต้ไปพัทลุง ที่เห็นอยู่นี่เป็นไก่หรือนก หน้าตาแปลกมาก เราไม่คุ้น ดูจะงอยปาก น่ากลัวครับ นี่เป็นนกยางลายเสือมาจากไหนไม่มีใครทราบบินหมดแรงตกในไร่ของชาวบ้าน ที่ตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง คุณอนันต์อินแก้วผู้ใหญ่บ้านที่นี่มาดูนกตัวนี้บอกว่าไม่ใช่นกประจำถิ่นของพัทลุงผู้ใหญ่บ้านบอกว่าอยู่ที่นี่มาสี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่เคยเห็นนกชนิดนี้ หลังจากค้นคว้าถิ่นกำเนิด จึงทราบว่าพื้นเพของนกตัวนี้อยู่แถวอินเดีย ประเทศจีนและฟิลิปปินส์ ดูจากบุคลิกน่าจะมีนิสัยค่อนข้างดุพอคนเข้าใกล้จึงส่งเสียงขู่คำราม ดูเนื้อดูตัวอย่างละเอียดเป็นนกที่ผอมโซทีเดียวน่าจะเกิดจากการอดอาหาร ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะป้อนอาหารให้กินอย่างเต็มอิ่มเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
พื้นที่ที่นี้ไม่เคยพบนี่เป็นตัวแรกที่พบในพื้นที่มวกตำรวจครับแต่ก็จะมีนกกระติ้นก็มีนกปากอ้างแต่นกนี้คือนี่มาตัวแรกของมวกตำบลจุมพล
ดูลักษณะปากเหมือนปากเหยี่ยวปากอินทรี นกลูกส่งท้ายไปอุทัยธานี ควายเป็นสัตว์ชอบน้ำ ฤดูไหนๆควายก็มีความสุขกับการแช่น้ำ ยิ่งในช่วงอุณหภูมิสูงถึง สี่สิบ องศาเซลเซียส ควายจึงอยากแช่น้ำทั้งวัน เหมือนอย่างฝูงควายของคุณเมธีวัฒนนันยกิจ ซึ่งเลี้ยงควายทั้งหมด สี่สิบสอง ตัว ที่บ้านหนองมะเขืออำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานี ปกติแช่น้ำวันละหนึ่งรอบแต่เดือนเมษายนปีนี้ ลงแช่น้ำวันละหลายรอบ เริ่มตั้งแต่ตอนเช้า อากาศยังไม่ร้อนมากนักออกมาจากคอกมายืนมานอนใต้ร่มไม้ พอสิบโมงอากาศเริ่มร้อนก็ลงแช่น้ำ เนี่ยครับเย็นกายสบายใจควายจริงๆ พอแช่น้ำจนหนำใจแล้ว เย็นกายสบายตัวแล้ว ก็ขึ้นมาอยู่บนบกพักหนึ่ง แล้วก็กลับลงไปแช่น้ำอีกเป็นแบบนี้ทั้งวันครับ พอตกตอนเย็น คุณเมธีก็จะต้อนกลับเข้าคอก พรุ่งนี้เช้าก็กลับมาเหมือนเดิมอีก คุณเมธีบอกว่ากิจวัตรแบบนี้ จะเป็นตลอดเดือนเมษายน
ปกติมันก็จะไม่ลงบ่อยขนาดนี้มันก็จะเดี๋ยวนอนเสร็จขึ้นมาสักพักแห้งก็ลงไปนอนใหม่ขี้ร้อนไม่มีต้อมเหงื่อต้องใช้น้ำระบายเหมือนเราพี่เราร้อนเราก็เปิดพัดลมอาบน้ำอย่างเงี้ยถ้ามันร้อนมันก็ลงตามใจชอบเลยเพราะเราปล่อยตามอัธยาศัย
ควายฟาร์มนี้เขาสวยทุกตัวจริงๆ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ข่าวนอกลู่